สวัสดีตอนเช้าๆ ครับพี่น้อง พามายามเบ็ดครับ ใส่ไว้เมื่อวาน ในป่านี่ครับ น้ำลด เดี๋ยวมาลุ้นนำกันครับพี่น้อง ว่าจะหมานบ่ครับ อันนี้ผมใส่ฮูปลาไหลไว้ บ่มีโต เดี๋ยวไปยามเบ็ดกัน เอ้า โตครับ หลังแรกเด้อพี่น้อง หลังแรกหลอนครับ นี่ นี่ฮูปลาไหลผมใส่ไว้ บ่มีโตหรอกมั้ง หลอนครับพี่น้อง เดี๋ยวเก็บเบ็ดก่อนครับ ไปลุ้นกันต่อ อากาศเริ่มแจ้งแล้วครับพี่น้อง นกกระเว้าฮ้อง เบื้องหลังนี่ครับ มีดึงครับพี่น้อง อิหยังนะมันดึง อ้อ เดี๋ยวมาลุ้นนำกันครับ ดึงออกไปข้างในมัน ปลาไหลบ่ ดึงซื่อบ่ พี่น้อง ใส่ละ บ่ทันเห็นอีหยังอยู่ โอ้ มีโต มีโตครับพี่น้อง โอ้ นี่ โอ้ย ดึงไปบ่ไกลนะ ปลาค่อน้อย นี่ครับ แต้มแรกครับพี่น้อง แหกหมานครับ แต้มแรก ปลาค่อน้อย เก็บก่อนครับพี่น้อง แต้มแรกประเดิมแล้วครับ ใส่แล้ว แล้วหนีไปใส่แล้วพี่น้อง โอ้โห คือลากไปไกลแท้ มันหลุดมั้งพี่น้อง อิหยังมันลากมา อิหยังลากมา โอ้ หลุด หลุดครับพี่น้อง หลุด นี่ครับ หลุดเรียบร้อยครับ ไปลุ้นกันต่อครับพี่น้อง หมอกหลายครับนี่ เริ่มแจ้งแล้ว งานเข้าเลยพี่น้อง เบ็ดอยู่คูน เบ็ดอยู่กลางน้ำครับ เห็นบ่ครับพุ้น เบิ่งก่อนนะครับพี่น้อง มันจะลึกบ่ พาพี่น้องลงไปเบิ่ง ลากมาบักไกลเลยพี่น้องเอ้ย เอา โอ้ย ลากมาจั่งใด ลากมาบ่ของบ่หยังพอเม็ดเอา เอา มาลุ้นนำกันพี่น้อง โอ้ มาลุ้นนำกัน ลุ้นนำกันเบิ่งพี่น้อง คือหยัง มาลุ้นนำกันเบิ่ง ท่านเห็นหยังพี่น้องเอ้ย ใส่แล้วพี่น้อง ท่านเห็นสู้นี่ยังอยู่ หลุดแล้วบ่ โอ้ย หลุดครับพี่น้อง โอ้ ยัง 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 ยังครับพี่น้อง ยัง โอ้ นี่ครับ โอ้โห ว่าแต่หลุดครับพี่น้องนี่ บักเอฟเลยครับนี่ แม่ เอาแล้วครับพี่น้อง มันมาแล้ว บ่เสียแรงที่ลุยน้ำ เออ สินี่แม่ พี่น้อง มาแล้ว มาแล้วครับ เก็บกันครับพี่น้อง โอ้ย เกือบหลุดพี่น้องนี่ เห็นบ่ เกือบหลุดครับ ลากไปบ่ไกลนึง โอเคครับพี่น้อง มัน แต้มที่สองมาแล้ว ไปลุยกันต่อครับพี่น้อง ยังหลายหลังอยู่ แจ้งแล้วครับ แจ้งแล้วครับพี่น้อง หลังนี้โดนครับพี่น้อง โอ้ ปลาค่อน้อย นี่ครับ นี่ครับพี่น้อง เก็บกันครับพี่น้อง เดี๋ยวไปลุ้นกันต่อครับ แจ้งแล้ว ในป่าเด้อครับพี่น้องนี่ แจ้งแล้วครับ หลังนี้ถืกปลาค่อน้อยครับพี่น้อง หวานว่าแต่มันบ่ถืกนี่ ก็เลยถ่ายพี่น้องได้เบิ่ง น้ำมันลดแล้ว นี่ครับ ไปพี่น้อง น้ำบกหมดแล้ว งวดหน้ามาใส่บ่ได้อะไรนี่ น้ำมันบกหมดแล้วพี่น้อง นี่มันดึง โอ้ย อู้ ดึงมันขึ้นโคกปลาค่อพี่น้อง <laughs> นี่ครับ ปลาค่อน้อย นี่รุ่นนี้แหละครับพี่น้อง เอ้า ต้มไม่โตเลยครับพี่น้องรุ่นนี้ นี่ น้ำบกเบิดแล้ว ลากขึ้นโคกเลยครับนี่ โตใหญ่มันลง สิลงหนองแล้วครับ พุ้น ลงหนองพุ้น เอา โอเคครับพี่น้อง หมานอยู่ดอก เดี๋ยวไปลุ้นกันต่อครับ ยังอีกหลายหลังอยู่ แจ้งนะครับ แจ้งนะครับพี่น้อง เบื้องหลังนี่ครับ โอ้ย คือดึงให้หัวหน้าเอ้ย ใส่ละ ปลาค่อน้อยอีกแล้ววะ เอ้า ปลาค่อน้อยอีกแล้วพี่น้องเอ้ย รุ่นเดียวกันเลย นี่ครับ ใส่ต้มเป็ดตัวนี้ พู้นพี่น้อง ดึงหาวขึ้นยังไง มา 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 กินลึกส่ำไหนนี่ โอ้ย น้ำจะบกหมดแล้วพี่น้อง มันก็เลย เดี๋ยวก็หาไม้ใหม่แล้ว นี่ เอา ลงไป มีหน่อยกินตามหน่อยเลยพี่น้องเอ้ย หน้าแล้งแล้ว ไปต่อครับ ไปต่อ ไปต่อ อยู่ใส่เนาะ ไปละ อู้ คนนี้เข้าป่าเข้าดงพี่น้องเอ้ย น้ำมันตื้นยังไงนี่ เดี๋ยว มีหยังบ่ ลากเข้าไป อู้ มีหยังดิ้นทางบนก็ได้ มีหยังลากเข้าไปพี่น้อง เดี๋ยวเด้อ เด้อพี่น้อง ไหนล่ะ หลุดบ่ โอ้ เอาอีกแล้วพี่น้อง นี่ รุ่นเดียวกันเลย นี่พี่น้อง เอาละ ใส่ต้มเป็ดอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ขอปลดก่อน ขอปลดแป๊บหนึ่งครับพี่น้อง เดี๋ยวลุ้นกันต่อครับ ต้องพูดดินแล้ว นี่ละ ใส่นี่ละ กำลังมันๆ แซ่บๆ ไปครับพี่น้อง แจ้งนะครับ ตัวนี้มันดิ้นอยู่หั่นนะ ใส่ละ โอ้ย เอาอีกแล้วพี่น้อง เอาอีกแล้ว สวยงามอีกแล้ว พูด ไป มา มา น้ำตื้นใส่นี่แหละพี่น้อง นี่ มาลูกมา เออ ไป มีหน่อยกินตามหน่อยพี่น้องเอ้ย ส่ำนี้ก็ต้มแซ่บ นี่ครับ เนี่ยใส่กับถุงยางนี่แหละ ลงไป โอ้ย หลายตัวเด้อพี่น้องนี่ หลายตัวแล้ว หลายตัวแล้วเด้อ หลังนี้มันมีหยังบ่ ผมใส่ไว้น้ำมันตื้นวัน อิหยังมาเกี่ยว ดึงเกี่ยวอีกแล้วนี่ โอ้ เอาอีกแล้ว พี่น้อง <laughs> โอ้ หมานแต่ว่า พี่น้องเอ้ย เออ นี่นะครับพี่น้อง นี่ครับ เอา นี่แหละ กำลังแซ่บเลย ไป ลงไป พี่น้องนี่ กำลังงามเลยครับนี่ ปลากำลังเห่า ตัวใหญ่มันลงหนองแล้วครับพี่น้อง ตัวใหญ่บ่อนอยู่ในหนอง ไป โอ้ ตัวนี้คือลากโฟมออกไปข้างในเลยวะ เดี๋ยวนะพี่น้อง โฟมก็อยู่ข้างในครับ โอ้ พี่น้อง โฟมอยู่ข้างในครับ เดี๋ยวนะ โอ้ย วางกันเลยพี่น้อง วางก่อน นี่ขากล้องมา อันนี้น้ำนี่ก็ต้อง อิหยังมันลาก พูด อิหยังคือลากไปยังไง โอ้โห โอ้โห โฟมขาดแล้วพี่น้อง โฟมขาดแล้ว โฟมขาดแล้ว ใส่เสือกอยู่ใส่ โอ้ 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 นี่ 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 โฟมขาดแล้วพี่น้อง <laughs> นี่เสือก เออ ดีที่มัน อันนี้ไม่ให้ พันยาไม่ให้ นี่พี่น้อง โฟมขาดพอดี โอ้ รุ่นเดียวกันเลยวะ โอ้ อยู่นี่มันสิหลายตัวเลยพี่น้อง ถืกทุกหลังเลยวะ โอ้โห ไปแล้วพี่น้อง แถวนี้หมดยัง ไปพี่น้อง ไปลุ้นกันต่อครับ แถวนี้คือสิเบิดเลยละ เดี๋ยวข้ามไปพู้นพี่น้อง แจ้งแล้วพี่น้อง มาเบื้องหลังนี่ครับ เอา โดน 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 พี่น้อง โดน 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 โอ้โห โอ้โห ใส่เดียวกันอีกแล้ว โอ้โห พี่น้อง เอา เบ็ดใกล้จะหมดแล้วครับ ถืกสุหลังเลยแถวนี้ โอ้โห มันก็ติดแบบนี้วะ เหม็นตัวใหญ่เนี่ย เอาหนีบ่เบิดพี่น้องเอ้ย น้ำตื้นเด้ พู้นอีกหลังหนึ่ง เดี๋ยวค่อยเบิ่งครับพี่น้อง มาเบิ่งหลังนี้ก่อน เบิ่งไม้แล้วพี่น้อง น้ำลดลง เอา เอา โอ้ย ปลาเข็ง โอ้ย มันเกี่ยวจังไดเนาะวันนี้เนาะ ปลาเข็งพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวปลดกันครับ ปลดยาก ถืกไม้ สองหลังสุดท้ายพี่น้อง แจ้งแล้วครับ แจ้งแล้ว น้ำก็แห้งหมดแล้ว เบิ่งหลังนี้ครับ เอ้า โดน โอ้ย มันดงช่อน ชัดๆ เลย มันดงปลาค่อน้อย คักๆ เลยพี่น้องนี่ เหลืออีกหลังหนึ่งครับ หลังนี้เอาไว้นี่ก่อน เบิ่งหลังสุดท้ายครับพี่น้องบัดนี้ มีหยังบ่ หลังสุดท้าย ท้ายสุด เอ้า มีดึง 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 มีดึงพี่น้อง มีดึง โอ้ ติดแทบทุกหลังเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ ปลาหมอ ปลาหมอใหญ่ นี่ครับ เออ มันหมานครับ มันหมาน นี่ หมานครับ เอาไปแกงใส่บักบวบพี่น้อง โอเคครับพี่น้อง เดี๋ยวไปชมผลงานอยู่บ้าน เดี๋ยวจะไปสรุปผลงานอยู่บ้านพี่น้อง ไปครับ สวยแล้ว หมาน หมาน หมานครับ มื้อนี้หมาน หมาน รวมยอดเช้านี่ครับพี่น้อง โอ้ย มีแต่ปลาค่อน้อย เอามาให้แม่ใหญ่ศิลป์ลาวเฮ็ดกินครับ ผมยังเฮ็ดกินบ่ทันหมดอยู่พุ้น
อาจารย์เพิ่นออกมาไป
อาจารย์เพิ่นกำลังอยู่พุ้น อยู่ไอ้
โค้ง
อยู่ป่าทอ แม่นแล้ว เพิ่นสิเข้ามาอยู่ โอเคครับพี่น้อง ฝากติดตามคลิปหน้าคลิปในครับ คลิปนี้ก็เอามาฝากพ่อใหญ่ศิลป์นี่ เพิ่นเลือกเอาอยู่นี่ ไปแล้วครับพี่น้อง คลิปนี้ สวัสดีครับ